อันนี้ Facebook นะครับ อ่ะ ทีนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง พระเศียรเอียงนะครับ เวลาเราคุยกับเพื่อนเราบอกว่าเราเจอเหรียญพระเศียรเอียงเนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ จับขึ้นมา ใช่ไหมอ่ะ เอาเหรียญตัวอย่างนี้ให้ดู อ่ะ จับขึ้นมา แล้วเราก็พลิกครับ พลิกไปปุ๊บ เอียงแบบเนี้ย เราก็จะบอกว่าเอียงด้านบน เอียงแนวนอน เอียงด้านล่าง แต่คือเราจะไม่รู้ว่า เวลาเอียงเนี่ย ด้านล่างเนี่ยเอียงมากหรือเอียงน้อยเนี่ยอย่างเหรียญเนี้ยอ่ะผมให้ดูอันนี้ยี่สิบห้าสตางค์ อันนี้ห้าสิบสตางค์อ่ะพอพลิกปุ๊บเห็นไหมครับถ้าเราบอกว่าเอียงด้านล่างอ่ะ ตัวเนี้ยเอียงนิดเดียวตัวเนี้ยเอียงมากกว่า คือเราจะไม่สามารถ เห็นภาพได้เวลาบอกเพื่อนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเทียบเหมือนกับเทียบหนึ่งบาทอ่ะเป็นหนึ่งร้อยสตางค์ ก็จะง่ายกว่า ให้เราเทียบกับพระเศียรตรงเพราะว่าถ้าตรงเลยก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ตรงก็คือ เทียบกับพระเศียรตรงร้อย ร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับจะง่ายอ่ะอย่างนี้นะประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า เนาะเหรียญนี้ก่อนอ่ะเราให้ดูพลิก เห็นไหมครับ ก็จะเป็นพระเศียรตรงเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า อีกนิดเดียวก็จะถึงละ อ่ะตัวนี้ เราก็จะให้ดู พาดตรงกลางเลยพลิก อย่างเงี้ยครับ ก็จะเกือบตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะอ่ะ ทีนี้มาดูเหรียญ มาดูเหรียญนี้กัน อ่ะให้ดูใกล้ๆ ให้ดูใกล้ๆอีกแป๊บหนึ่ง อ่า อ่าให้จับภาพก่อนอย่างนี้ ฮึบ อ่ะ อันนี้ห้าสตางค์ ก็พบเจอน้อยนะครับเหรียญห้าสตางค์เนี่ย อ่าให้ดูเงา ด้านนี้จะวิงวิงนะครับใหม่อ่ะ มาดูตัวนี้ยี่สิบห้าสตางค์ เนี่ยครับประมาณสี่สิบอีกนิดเดียวจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละถ้าตรงนี้ขึ้นมานะ จะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละอันนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็ ห้าสิบสตางค์ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่า เห็นไหม ประมาณนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเรามีเหรียญตัวนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เหรียญเรือ เหรียญวัดพระแก้ว แปดแบบไม่ซ้ำกันเลยนะครับ แต่ละเหรียญต้องส่องเหรียญน่ะ หลายร้อยเหรียญเลยนะครับ ถึงจะเจอเนาะ แล้วเดี๋ยวนี้ถ้าเราไปส่องอ่ะ ก็คนอื่นคงส่องก่อนเราแล้วอะครับ ถ้าเราไปนั่งส่องก็เท่ากับเสียค่าเดินทาง ไปตามตลาดตามแผง แล้วก็เสียค่าเดินทางฟรี หาอาจจะหาไม่เจอเลย แล้วก็เสียเสียเวลาส่องฟรีด้วย มันก็พ่วงไปถึงเสียเวลาทำงานเสริมของเรา ที่จะเอาเวลาไปทำงานเสริมอย่างอื่น เห็นนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นอย่างนี้หมดเลย นี่ ตัวนี้ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ครึ่งหนึ่งอะ ถ้าอีกครึ่งหนึ่งก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า อันนี้ให้ดูปกติ อือฮึ หันตัวนี้ให้ดู อย่างนี้เลย นี่นะครับ วางงี้ อย่างเงี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พระเศียรตรง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คือก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น่ะ ปกติ อย่างเงี้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ตรงกลาง เนี่ย เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะง่ายครับ มันมี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันมี สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เดี๋ยวก็จะงงกัน อันนี้ก็เท่าไหร่ นี่ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ดูจากภาพหมดเลย สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ รีวิวจบเรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเอาเหรียญรอแปด พระเศียรตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาให้ดูเนาะ แต่ตอนนี้เราจัดเซตที่เรียกได้ว่ารวมพระเศียรเอียง แต่ถ้าเป็นพระเศียรตรงก็จะบอกเปอร์เซ็นต์ได้ เป็นพระเศียรตรงที่บอกเปอร์เซ็นต์เอง ขอบคุณนะครับ